ดีค่ะ
พบกับช่องกระดิ่งกระบี่ละสิ
โอ้โหเพื่อนเปิดทุกวันนี้คือเพื่อนเปิดแทนหมดแล้วนะคะวันนี้เราจะพาแบบอะไรดูชีวิตประจำวัน vlog
ชีวิตหนึ่งวัน
ใช่ชีวิตหนึ่งวันในโรงเรียน เราอยู่ป.ไหนแล้วทุกคน
ป.6 แล้วค่ะ
เราโตแล้วแต่ทุกอย่าง everything มันเหมือนป.5 เหมือนเดิมเลยทุกคน
อุ้ย
น่าเหมือนป.4
ได้ขึ้นมาชั้นใหม่
ใช่ชั้นใหม่
ชั้นใหม่ที่ปวดขากว่าเดิม
ใช่ชั้น4แต่ก่อนเราอยู่ชั้น3นะคะทุกคน ก็อยู่ป.6 แล้วไม่รู้จะบอกอะไรดีเนี่ยกระเป๋า พูดอะไรเดี๋ยวดี นี่ก็จะเป็นห้องเรานะคะห้องเราครูยังไม่เปิดครูมาสายหรือเปล่า
อันนั้นครูทาสีใหม่
ไหน
อันนั้นน่ะ
ใช่ปะเออใช่แหละรู้สึกว่าเพื่อนๆน่าจะคึกคักกันมากเลย ตั้งแต่เรียนออนไลน์มานี่คือไม่มีความสุขเหมือนเดิมเลยทุกคนมันแบบง่วงมากใช่ไหม
ไม่ง่วงอะเขาเล่นโทรศัพท์
เออ <laughs> โอ้โหเด็กดีมากค่ะ ไปดูช่วงต่อไปกันต่อเลยนะลูกตอนนี้ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว ค่ะ น้องแนนโนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแนนโนนะคะ ฝากตัวด้วยนะคะทุกคน
ฉันชื่อแนนโน
สวัสดีค่ะแนนโนนะคะ
สวัสดีค่ะแนนโนนะคะ สวัสดีกลุ่มพวกยูริสวัสดีกลุ่มยูริ
เจอกันอีกแล้วนะแนนโน
ไม่ใช่แหละดำจังทำไมต้องตรงนี้ขาวตรงนี้ใครคะ
นี่ค่ะ
ใช่เปล่า ใช่อ่ะอุ้ยอย่าจับโควิดเอ้ยอย่าผลักฉันแหละ อย่าผลักแรงสิ อุ้ย เหมือนลุงอันนี้เหมือนใครสักคนหนึ่งนะใครอ่ะลุงใครเหรอใคร นะ
อย่าบังสินี่หนึ่ง
ยูริเธอออกไปเธออย่ามาจับเธออย่ามาจับฉัน ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับร้านองุ่นซาลอนนะคะกำลังถักเปียให้ลูกค้าอยู่ค่ะ ก็นะคะไม่มีอะไรค่ะก็ปิดแล้วนะคะทุกคนก็อยู่ห้องเรานะคะครูให้เอา
ไม่ใช่เลยนะคะได้เข้ามาคนแรกเพราะว่าครูมาใช้งาน
นี่ไง กับนี่นะคะ
แกต้องเปิดประตูนู้นไหม
เออไป ไง
เปิดยังไง
เออว่ะ
อ๋อนี่ไงใช้อีกอันนึง
อะไร ก็เปิดสิ
เปิดยังไง
เออเปิด เออก็เอาออก
แล้วมันก็จะกลายเป็นแบบเนี้ย
เออ
มันก็กลายเป็นแบบเนี้ย ใช่เหรอ
ใช่เหรอ
ไม่น่าใช่
ได้แล้วเอาไปพัก เจอกันตอนนี้
ตอนนี้เราอยู่ตอนพักเที่ยงนะคะ
พักเบรก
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 10 นาที
ใช่ค่ะสัก10 นาที เราไม่รู้ทำอะไรดีนะคะเพราะว่าเราไม่อยากลงไปข้างล่างนะ
ตอนนี้เราอยู่กันในห้อง2 คน
2 คนเท่านั้นเงียบจริง เงียบมากๆเฮ้ยผม มีแค่นี้แหละไม่มีอะไรหรอก
แกถ่ายอะไร ถ่ายเขาว่า
ถ่ายอะไร
ถ่ายเขาอ่ะ
เที่ยงอยู่นะคะ ตอนนี้ย้อนแสงเนาะ อุ้ยดำดำ
เอาย้อนแสงเหรอ
ไม่ได้แล้วได้แล้วเออ
เราจะทำแล้วข้าวก็ไม่ได้ฟรีแล้วนะ20 บาทแพงมาก
เราบ้านสัตว์เลี้ยง ร้องไห้หน่อย
ร้องเห่าแบบเนี้ย เล่นโทรศัพท์ก็ไม่ได้ งง
ป๊อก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 
นี่คือเสียงหมาเห่านะคะ
ไปแล้วค่ะ
ตอนนี้นะคะเรานะคะกำลังจะรอแม่มารับนะคะ แล้วไงต่อ เอากดยัง
ก็แล้ว
เอาเมื่อกี้มันจับยัง
จับแล้ว
แล้วตอนนี้นะคะเราก็แบบโอนตังไม่ได้เสียใจมากเลย แล้วก็ตอนนี้กำลังรอแม่มารับนะคะ ไม่งั้นครูไม่ให้ลงไปข้างล่างค่ะ ค่ะ เอ้า อะไรวะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็เลิกเรียนแล้วนะคะ เราก็จะมาขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ